สวัสดีครับผมเมื่อนี้เขาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ มางานช้าง60 ปีนะครับของสุรินทร์นะครับ ก็ ถามมาในชื่อเพจนะครับ ไปไสกะได้ใหญ่แล้ว มีที่มามาจาก หม่องไหนนะครับ ก็คือว่าอยู่ซื่อๆครับเลาะทุกที่เลยจักสิไปไสแน่ ก็ไปตลอดนะครับ ก็เลยว่า มีแต่คนถามจะไปเห็นหยังก็ไปเห็นหยังนะครับ ก็เลยว่าไปไสกะได้ใหญ่แล้วนะครับ
ผมถามเลยว่าใหญ่มาได้จักปีแล้วครับ
โอ้โห
เฮ้ย
ใหญ่มาดนเหรอครับพี่
อันเพจนี่ตั้งอยู่ไสครับอยู่ภูเก็ตหรือว่าอยู่ปัตตานีครับ
เพจตัวนี้นะครับผมตั้งอยู่ภาคเหนือครับผม
ครับ ครับ
เหนือขอนแก่นนะครับ
อ๋อเหนือขอนแก่นขึ้นไปบ่ครับโอ้ย
เหนือ ครับ
จากไสนอเหนือขอนแก่นขึ้น
มุกดาหารครับผม
อ๋อครับเฮ็ดกับอิหยังเฮ็ดเกี่ยวกับอิหยังนะครับ
ก็ในเพจนะครับก็จะมี ส่วนมากนะครับก็ขับรถท่องเที่ยวนะครับผมคือเป็นสายมอเตอร์ไซค์กางเต็นท์พวกนี้นะครับ หรือว่าออกทริปร้านกาแฟคาเฟ่
บ่ได้กางเองบ่ครับให้มอเตอร์ไซค์กางบ่ครับ
หามอเตอร์ไซค์กลางครับผม
ไอ้เหี้ย ขับมอเตอร์ไซค์กางเต็นท์
แมนครับผม
รีวิวร้านอาหารบ่ครับ
ครับร้านอาหารตามคาเฟ่ต่างๆนะครับ
ชื่อเพจอิหยังครับ
ไปไสก็ได้ใหญ่แล้วครับผม
เคยมาสุรินทร์บ่ครับ
สุรินทร์ครับ เคยมาอยู่ครับ เคยมาไอตอนแถวโรงแรมอะไรนะครับ มันจะมีผับบาร์
โรงแรมทองทารินบ่ครับ
โอ้ครับมีครับตอนท้าย
ไปมาตอนใหญ่เหรอบ่หรือว่ามาตอนยังน้อย
ครับ มาตอนยังว่าไงครับผม
อ๋อครับผม
ก็บรรยากาศกลางคืนนะครับบรรยากาศนายูนะครับสุรินทร์นะครับผมสิ่งสวยงามหลายครับพี่
อ๋อ บ่
ครับผม
มื้อนี้ได้โอกาสมากับผู้ใดกับทางทีมงานทางใดครับมื้อ
ครับวันนี้ก็มาทางน้ำทททนะครับผมของ
อ๋อครับ
สำนักงานใหญ่นะครับใช่ไหม
อ๋อครับผม
ครับผม
เพิ่นพามากินข้าวอยู่ไสครับมื้อนี้
ตอนนี้อยู่ร้านตำกระเทยครับ
ตำกระเทยบ่
ครับผมตำมะฮงนี่แซ่บแซ่บพี่
เจ้ากินแล้วบ่คือฮู้จักว่ามันแซ่บ
โอ้ผมดมกินประหลาดติดดังครับผมก็ได้กินเลยครับ
อ๋อใส่ฮอดตำบักหุ่ง นี่บ่ครับ
กระเทยกระแซ่บครับพี่เป็นว่ากระเทยกระแซ่บได้ครับ
อ๋อ บ่ครับ อันนั้นเพจหยังก่อครับ
อันนี้วะครับ อันนี้เป็นพี่ของททครับผม
อ๋อ
จังภาพนะครับ
ครับผม นี่แหละครับได้มาฮู้จักกับเพจไปไสกะได้ใหญ่แล้วเนาะ
ครับผม
ฝากกดไลค์ให้เพจ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมเพจไปไสกะได้ใหญ่แล้วนะครับ จะมีรูปภาพนะครับ คลิปวิดีโอ แล้วก็อีกเพจหนึ่งครับผม
ครับ
All Away นะครับ เส้นทางของเรานะครับผมเพจนี้จะเป็นเกี่ยวกับ สิ่งที่บางสิ่งเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์แน่ขับรถแข่งขันนะครับ แข่งพวกวิบากพวกนี้นะครับผมหรือว่าตามวัดเข้าวัดเขาว่านะครับ
เข้าวัดพร้อมบ่
เข้าวัดพร้อมครับ
เข้าได้บ่นี่
เข้าผ่านๆครับ
อ๋อผ่านได้เนาะ
ครับผม
ฝากช่อง YouTube ไปข่อยเนี่ย
หยุด
ฝากช่อง YouTube โตโต้สโนแย้มให้หน่อย
นะครับและอีกลืมนะครับผมโตโต้นะครับ
โตโต้สโนแย้ม
โตโต้สโนแยมครับ อันนี้คือสำคัญที่สุดนะครับ อย่าพลาดนะครับผม ข้างในมีสาระดีๆมากมายครับผมไปติดตาม่กันได้นะครับ
นี ขอบคุณครับ
เมื่อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม
ครับขอกินก่อนเนาะ
เดี๋ยวตำหงมาสีค่ายครับ
โอ้นี่หมดแล้วครับ
ครับผมไปแล้วครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ไปครับสวัสดีครับครับ